อ่ะ ไปดูใกล้ๆว่ามันสวยขนาดไหน มันสวยมากคุณแม่ มันสวยขนาดไหน ดูดิ สีสันเยอะมากเลย ลูกค้าน้องแบบสวยมากเลย งานแบ่งครึ่งส่งลูกค้านะคะ อันนี้ลูกค้ารับไปแล้วนะคะ เดี๋ยว แก้ไข เสื้อในนะคะ ลูกค้าอันนี้ลูกค้ารับไปแล้วนะ ขออนุญาตรีวิวให้นิดหน่อยนะ ที่เหลือลูกค้าไปลุ้นนะคะ งานสวยมากเลยลูกค้าดูดิ ลูกไม้ฉ่ำ ขออนุญาตเรียงถ่ายรูปนิดนึงนะคะ ผ้าสะอาดมากลูกค้า ผ้าสะอาดมาก เนี่ยสีสันเยอะมากเลยเห็นปะ มันจะแบบคนละอย่างกับเกรดบีเลยนะลูกค้านี่ดูดิ สวยมาก ลูกค้าใครสนใจยกก้อนมีพร้อมส่งนะคะ สวยจังเลยอ่ะคุณแม่ ขออนุญาตถอยหลังก่อนนะ นี่ แม่ค้าขออนุญาตทำรีวิวนิดนึงนะ ไม่ได้คัดอะไรของลูกค้าออกนะคะ แค่ขอทำรีวิวนิดนึง ลูกค้าได้เหมือนเดิมเลย ไม่ได้เอาอะไรออกนะ ไหนๆก็เปิดแล้วขอทำรีวิวนิดนึงนี่สวยมากเลยลูกค้า ขาวสะอาดมากลูกค้าเห็นปะ นี่เห็น ดูข้างหลังเขา ข้างหลังเขาสะอาดมากเลยตรงนี้นะคะ ตรงเต้าตรงนี้เขาสะอาดมาก ถ้าเป็นเกรด B เนี่ย ตรงเต้ามันจะมีแบบ มีขน มีขุยอะไรแบบนี้นะคะ ลูกค้า แต่อันเนี้ยตรงเต้าสะอาดมาก อุ้ยหล่นละ สวยมากเลยอะดูดิ สวยมาก สวยมากเลยลูกค้า ถ่ายไม่หมด เดี๋ยวขอถ่ายสักรูปสองรูปนะคะ สวยมากเลยอะสวยละมุนนีมากคุณแม่ งานสะอาดมากลูกค้า เกรด A ที่แท้ทรู คือราคาน้องอาจจะแรงกว่าป้ายอื่นๆแต่บอกเลยว่า ไม่ต้องไปเสี่ยงเน่านะคะสวยมากเลย งานสวยมาก ลูกไม้เยอะมาก นี่เห็นปะ ทรงเขาแบบสวยมากเลยลูกค้าอุ้ยมองไม่เห็นเลย น้องไม่โฟกัส อ่ะเริ่มเยอะแล้ว ขออนุญาตถ่ายนิดนึงนะ สวยมากเลยอะ คืองานมันสะอาดมากเลยลูกค้า สะอาดแบบ สะอาดมาก
มีทีแล้วนะ
<laughs> อ่ะถอยหลังให้วางนิดนึง ขออนุญาตรีวิวนิดนึง
มีไหม
ขออนุญาตถ่ายรีวิวนิดนึงอ่ะวางเลยจ้ายังมีที่อยู่โอเค สวยมากเลยอ่ะ อันนี้ลูกค้ารับไปแล้วนะคะงานแบ่งครึ่ง งานแบ่งครึ่งกติกาของเราก็คือลูกค้าชำระเงินแล้วเราก็จะมาเปิดรีวิวให้แบบนี้นะ นี่สวยมากเลยดูดิ ทุกตัวนะคะทุกตัวทุกรหัสเลยที่เราเปิดแบ่งนะ เราจะ รีวิวให้ตอนที่ลูกค้าชำระเงินแล้วนะคะ สวยมากเลยอะ ถ่ายจนไม่รู้จะถ่ายยังไงแล้วสวยมาก ยกกระสอบ100 กิโลนะคะลูกค้า สวยจังเลยนี่ดู งานสีขาวก็สะอาดมากเลยฟองน้ำเขามันไม่โฟกัสนะลูกค้า ดูมันโฟกัสแต่ตัวข้างหลัง เต้าเขาสะอาดมากเลย อุ้ยสวยจังเลยวะมันเริ่มจะเยอะแล้ว โชว์ไม่หมดแล้ว ตรงเต้าเขาสะอาดมากแล้วก็โครงไม่หักนะคะ อาจจะมีบิดบ้างลูกค้าก็สามารถเอาไปดัดได้เลยนะคะ เนี่ยดูดิสีขาว ดูเต้าเขาดิ สะอาดมากเลยอ่ะ ไม่เป็นเชื้อรา เต้าเขาไม่เป็นเชื้อราเลยลูกค้าสะอาดมาก อ่ะ เริ่มเยอะแล้ว เริ่มเยอะแล้วนะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะ อ่ะลูกค้าประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะโกยใส่ถุงให้แล้วนะ ยังไม่หมด ลูกไม้ฉ่ำ นี่ ลูกไม้ทั้งนั้นเลยค่ะคุณแม่ค่ะ เชือกเขาก็ดีนะคะ เชือกไม่แบบว่าอะไรอะเขาเรียก ไม่ย่นอะ สวย สวยจริง โครงเขาสามารถดัดได้เลยนะคะ ลูกค้า ลูกค้าสามารถเอาไปซักแล้วก็ ใส่น้ำยาแบบผ้านุ่มหอมๆนะคะ แล้วก็ขายได้เลย คัดเซ็ตขายได้เลยนี่ Victoria's Secret มากแม่ ไม่ได้ดูแบรนด์เลยนะลูกค้า น้องเขาก็จะมีพวกแบรนด์แบบ แบรนด์ชุดชั้นในปกติเลยนะ ไทองไทอ้ำอะไรแบบนี้นี่ Uniqlo ก็มีนะ Uniqlo นะคะ เสียงดังนิดนึงนะ นี่ สวยมาก โอ้ my god ดูดิ นี่ ละลานตามากค่ะ สวยมาก มองไม่เห็นเลย มันไม่โฟกัส โชว์ไม่หมดนะ ลูกค้าโชว์ไม่หมด จำนวนชิ้นเยอะ โชว์ให้นิดหน่อยกรุบกริบ เนี่ย ลูกไม้เยอะมากเลยเห็นปะ ลูกค้าใครสนใจยกก้อน ทักได้เลยนะ ว้าย สวยมาก เปิดรีวิวให้แล้ว เปิดรีวิวให้แล้วนะคะ เปิดรีวิวรอบใหม่ ล็อตใหม่ให้แล้ว อันนี้ลูกค้าแบ่งครึ่งก็เลยแบบมีโอกาสได้รีวิวให้นะคะ มีน้อง Uniqlo ด้วยนะ แต่ไม่ได้โชว์ละ ขออนุญาต ถ่ายลูกไม้อย่างเดียว นี่ลูกไม้ทั้งนั้นเลยลูกค้า สวยจริง โอ้โห สีแดงนั้นสวยมาก วางไปเลยจ้า สวยจังเลยอ่ะ แล้วเขาเป็นแบบสีสีทั้งนั้นเลย สีสีเยอะมากเลย เนี่ยดูดิลูกค้า โอ้โห สวยจังเลยวะ มันเกือบจะแบบ มันเยอะมากเลยอ่ะ ลูกไม้อ่ะ เกือบจะแบบ เกือบจะทั้งก้อนแล้วอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ ขอรีวิวอีกนิดนึงนะ น้องมันโซจึ้งมากเลยค่ะ น้องโซจึ้งจนแม่ค้าแบบไม่อยากปล่อยผ่าน สวยมาก สวยจริงๆ สวยจริงๆ แล้วงานลูกไม้เขาสภาพดีสะอาดทั้งนั้นเลยนะลูกค้า นี่เบนป้ายห้อยฉับ งานที่เป็นลูกไม้เขาสะอาดมากนะคะ แทบจะไม่ต้องไปขยี้เลยลูกค้าใหม่มาก โอ้โหละลานตามากพอแล้วแหละ พอแล้วแหละ เยอะแล้ว ลูกค้าขออนุญาตใส่ถุงเลยนะถุงมาใส่เลยจ้ะ สวยมากเลย ลูกค้าถ้าใครสนใจแบ่งครึ่งแบบนี้สอบถามได้นะคะ เราจะแบ่งให้ตอนที่ลูกค้าชำระเงินแล้วนะ เราไม่มีการเปิดแบ่งหลังไมค์นะคะ ลูกค้าไลฟ์แบ่งให้ทุกตัวนะคะ เราจะไลฟ์แบ่งให้หน้าไลฟ์ทุกตัวนะคะ ไม่มีการแบ่งหลังไมค์นะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวของหายนะคะ เราเปิดให้ลูกค้าดูทุกตัวเลย ก่อน แต่ว่าลูกค้าต้องชำระเงินก่อนนะ ถึงจะแบ่งให้ ไม่ได้แบ่งให้ก่อนนะ ลูกค้านะ สวยมากเลยอะ จำนวนชิ้นเยอะน้อยก็คือแล้วแต่แบบ แล้วแต่น้ำหนักเขานะ ว้าย สวยจังเลย สะอาดมากเลยอะ สวยเกิน ไม่รู้จะโชว์ยังไงแล้ว มันสวยมากเลยอะ ดูดิ สวยมาก แต่น้องไม่โฟกัส นี่ ป้ายห้อยนะคะ สวยมากเลย เกรดเอของแท้ค่ะคุณแม่ อ่ะ เก็บแล้วนะ อันนี้คือเกรดเอของแท้นะคะ สวยจังเลย ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากค่ะ ยังไม่หมดอีกนะ <laughs> ยังไม่หมดอีกลูกไม้ลูกค้าไปคัดนะเห็นไหมคะใส่ถุงให้ละ เขาไม่ได้แบบ อุ้ยลูกไม้ทั้งนั้นเลยโอ้ โห มีแต่ลูกไม้ ลูกค้าเขาไม่ได้อัดแรงจนแบบโครงหักทุกตัวนะ ถึงจะเป็นงานอัดก้อนมาแต่ว่าแบบยังสภาพดีอยู่เลย โอ้โห สวยมากเลย มีแต่ลูกไม้อ่ะ หยิบไปตรงไหนก็มีแต่ลูกไม้ งงมาก โอ้โหแซ่บเกิน ได้ขายอิ่มหนำสำราญแน่ลูกไม้ แต่ว่าน้องแบบอาจจะราคาแบบแรงกว่าป้ายอื่นหน่อย แต่บอกเลยว่า ลูกค้าไม่ต้องเสี่ยงเน่านะคะ เมื่อก่อนมีลูกค้ามาบอกว่าซื้อไป14,000ทิ้งทั้งก้อน เสียดายเงินมาก โกดังเขาไม่รับผิดชอบด้วยไง จากงานญี่ปุ่นได้งาน US สวยมากเลยอะ เก็บทุกตัวนะ ไม่มีการเอาออกนะ ขอรีวิวชุดนี้ ลูกไม้เยอะมาก หยิบไปตรงไหนก็มีแต่ลูกไม้ลูกค้าเอ้ย ไม้เยอะมาก สวยมาก สวยจริงๆ บอกตรงเลยว่าสวยกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย น้องไม่มี sport bra ปนเลยนะลูกค้าเป็น เสื้อใน บราล้วนเลยนะคะ เป็นบราล้วนเลยไม่มี sport bra ปนนะ สวยจังเลยอะ แม่ค้าพูดคำว่าสวยไปกี่รอบ มันสวยจริงๆ สวยไม่พอสะอาดด้วย สวยไม่พอสะอาดด้วยจ้าลูกค้าจ๋า สีขาวยังสะอาดเลย เนี่ยลูกค้าดูดิหยิบไปตรงไหนก็มีแต่ลูกไม้อ่ะ สวยมากเลยอ่ะ พวก Uniqlo อะไรแบบนี้เราไม่ได้รีวิวแล้วนะ เพราะว่าจำนวนชิ้นเยอะ เนี่ย Uniqlo ปะ Uniqlo AIRism เอา ลูกค้าได้ยินเสียงไหมอะไม่ดับเหรอ
น่าจะมูจิมั้ง
ทำไมไม่ดับอะ ไม่แบตหมดลูกค้าได้ยินเสียงไหม พูดอยู่ตั้งนาน ลูกค้าอันนี้เป็นงานแบ่งครึ่งนะคะ ของ ลูกค้ารับไปแล้วนะคะ สวยมาก สวยจริงๆ จากใจเลย สวยจนไม่รู้จะพูดยังไง ไม่ดับไง พูดคำว่าสวยไปเยอะมาก ลูกค้าไม่น่าได้ยิน เนี่ย ก็ยังมีลูกไม้อยู่นะจ๊ะ คัดลูกไม้ฉ่ำๆเลยจ้าแม่จ๋า ผ้าสะอาดมากไม่ต้องไปลุ้นเน่าลุ้นเสีย แต่อาจจะมีแบบต้องซ่อมบ้างเป็นเรื่องธรรมชาตินะลูกค้า งานแบบ งานพวกชุดชั้นในเนี่ย มันก็มีต้องซ่อมบ้าง แต่ไม่ได้แบบคัดเสียทิ้งเกินครึ่งก้อนอะไรแบบเนี้ย เพราะว่ามีลูกค้าแจ้งมาหลังไมค์ว่าแบบ โดนทิ้งไปทั้งก้อน 14,000 14,000ทิ้งทั้งก้อนนะลูกค้าก็สงสารลูกค้ามากเลยอะ แต่เราก็ทำอะไรไม่ได้ ไม่ใช่ร้านเรา แต่น้องตัวเนี้ยอาจจะราคาแบบแพงกว่าป้ายอื่นหน่อย แต่บอกเลยว่า งานดีค่ะ บอกเลยว่างานดีค่ะลูกค้า คุณภาพดี เขาไม่ได้มาตรฐานต่ำนะ อาจจะมีแบบหลุดบ้าง นานๆที แต่ถ้าอันไหนที่หลักหมื่นนะบอกเลยว่า ยังไงก็ไม่เน่า เน่านี่หมายถึงแบบทิ้งทั้งก้อนนะ ดูดิขนาดเป็นชุดชั้นในอ่ะ ยังสะอาดเลยอ่ะ อยากให้ลูกค้าเห็นของจริงมากเลยงานสะอาดมากอ่ะเก็บเลยค่ะ อันนี้กองแบบคร่าวๆนะลูกไม้ สวยมากเลยอ่ะ ดูดิ เก็บเลยจ้า เก็บเลยจ้า เดี๋ยวส่งให้เลยนะจ้าลูกค้าขอบคุณมากนะคะ อันนี้กองลูกไม้ฉ่ำๆนะยังไม่หมด ยังมีอีกเยอะ ต้องไปคัดเอา อันนี้คืองานแบ่งนะ ไม่ใช่งานยกก้อนนะลูกค้า ยกก้อนของเขาจะเป็นยก100 โลนะ อันนี้งานแบ่งจากก้อน100 โล แต่ว่างานแบ่งเนี่ยเราจะไปแบ่งให้หน้าไลฟ์นะ ให้ลูกค้าเห็นชัดๆทั้งก้อนเลยไม่มีการแบ่งหลังไมค์นะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวของหายเลย แล้วก็เราจะโชว์ให้ดูนิดหน่อย พอให้ลูกค้าแบบน้ำลายไหล แต่บอกเลยสวยมากเลย สวยจริง โคตรสวยเลย โอเค เก็บหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเปิดกระเป๋าผ้ากันต่อนะลูกค้านี่ ลูกข้างหลังรออยู่ เดี๋ยวไปแพ็คน้องคนนี้ก่อน เราจะไปเปิดกระเป๋าผ้ากันต่อนะคะ อัญเชิญป้าที่บอกว่าของเรา เน่ามาดูด้วยนะ
มาเลย
อัญเชิญมาดูด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าเน่าไม่เน่า
ฮะ อ๋อ ฮะ
ยังไม่เห็นของข้างในเลยตัดสินของเราแล้วว่าของเราไม่ดี แค่น้องไม่มีป้าย